สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่ง มุ่งพัฒนาองค์กรสามารถนำการขับเคลื่อนนโยบาย และสนับสนุนการดำเนินงานตามภารกิจของสถานศึกษา สู่คุณภาพของผู้เรียน โดยใช้กระบวนการสามสร้างคือ สร้างที่หนึ่งสร้างความเข้าใจ สร้างที่สองสร้างกระบวนการ สร้างที่สามสร้างความเข้มแข็ง จากการขับเคลื่อนด้วยกระบวนการบริหารสามสร้างที่ได้ดำเนินการมาอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่งมีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ หนึ่ง โครงการสุขาดีมีความสุข ตามที่กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายเรียนดีมีความสุข สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่งได้ดำเนินโครงการสุขาดีมีความสุข ซึ่งมีเป้าหมายในการปรับปรุงห้องน้ำโรงเรียน ผลการดำเนินงานพบว่าโรงเรียนในสังกัดมีห้องน้ำที่ผ่านมาตรฐานถึงร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสองห้า ซึ่งถือเป็นความสำเร็จเชิงปริมาณที่ชัดเจน สอง โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่งได้ดำเนินการพัฒนาหลักสูตร และจัดกิจกรรมแรลลี่ อี เอฟ Showcase เพื่อเสริมสร้างศักยภาพด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ให้กับเด็กปฐมวัย ส่งผลให้เด็กปฐมวัยมีทักษะ อี เอฟ ที่ดีขึ้น สถานศึกษาได้รับรางวัลพระราชทาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับก่อนประถมศึกษาขนาดเล็ก ได้แก่โรงเรียนบ้านปากบางตะวา ขนาดใหญ่ได้แก่โรงเรียนอนุบาลปัตตานี และผ่านการประเมินโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยจำนวน ห้าสิบห้า โรงเรียน สาม โครงการส่งเสริมทักษะอาชีพในสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่ง ส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับนักเรียนในสังกัด โดยอบรมครูให้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนรู้ทักษะอาชีพ ส่งเสริมให้นักเรียนสามารถนำทักษะอาชีพไปประกอบอาชีพต่อไปในอนาคต ทั้งนี้มีโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง อาชีพ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบหก โรงเรียน สี่ โครงการพัฒนาสมรรถนะและทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นโครงการที่เน้นการพัฒนาความสามารถของครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการอบรมการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้โดยสมัครใจ ส่งผลให้สถานศึกษาสามารถยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและได้รับรางวัล โอเบก Award ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่สิบสี่ รายการ ผลการดำเนินงานทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของโครงการและกิจกรรม ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่งได้ดำเนินการ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา และสร้างอนาคตที่ดีให้กับนักเรียนในพื้นที่ต่อไป